ยังคุ้มนะครับไป330เพชรของเรา บัตรเปลี่ยนชื่อนี่เราใช้แบบ <laughs> รัวๆนะ
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ID เกมออนไลน์ บัตรเติมเงินเกม บัตร Garena Shell หรือไอเทมโค้ดเกม ต้องเว็บนี้เลยครับผมขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOP TH ทุกท่านเลยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมอีกแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับตลาดนัดออนไลน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับเน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับตอนนี้โอเคนะครับมันจะมีชุดนะครับขายนะครับลดราคาซึ่งถ้าใครไม่รู้นะไปซื้อแค่ชิ้นเดียวนะครับมันจะแพงนะครับ749เพชรเลยนะครับหรือ เลือกซื้อแค่2ชุดนะครับแบบเนี้ยเห็นปะจะเห็นปะราคา 1,048 เพชรนะครับแต่คอยดูนะครับถ้าผมซื้อชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยจาก 1,000 เพชรครับผม3ชิ้นมันต้องแพงกว่าเดิมดิแต่ว่ามันถูกกว่าเดิมเหลือเพียง718เพชรเท่านั้นนะครับซึ่ง ที่มันลดเพราะว่าเห็นปะมันจะมีหลอดบอกนะครับเดี๋ยวผมมาออกให้ดู ซื้อ1ชิ้นลด 50% นะครับจากราคาปกติเนาะซื้อ2ชิ้น ลด 65% นะครับซื้อ3ชิ้นลด 80% มันก็เลยราคาถูกกว่าเดิมครับผมนะการที่เราซื้อ3ชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับโอเคผมก็จะทำการซื้อดีหรือไม่ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคก็จะทำการซื้อเลยแล้วกันเนาะ3ชิ้นนี้นะครับโอเค จะซื้อหรือว่าจะถัดไปดีวะ <laughs> โอเคกดซื้อก็ได้นะครับปกตินี่มันราคา 3,598 เพชรเลยนะครับเนาะโอเคเราไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่ไหมเราจะเปลี่ยนแผงนะครับเปลี่ยนแผงไปเลยนะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับนี่นะครับเปลี่ยนแผงฟรี3ครั้งนะครับโอเค ก็แผงนี้มีอะไรมีลูกซองไฟนะครับ ลูกซองไฟมีชุดต่างๆนะครับมีบัตรเป็นชื่อนะครับบัตรเป็นชื่อ เฮ้ยบัตรเป็นชื่อในราคา225เพชรนะครับ แต่ถ้าเราซื้อคู่กับอันอื่นนะครับจะเหลือเอามันแพงขึ้นนี่หว่าเนาะ <laughs> โอเคถ้าเราซื้อชิ้นที่3อาจจะถูกลงนะครับอย่างเช่น กระเป๋านะครับ เห็นปะคือคุ้มค่ามากเลยนะครับกับราคานี้นะครับเห็นปะ โอเคนะครับโอ้โห ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมซื้อผมจะซื้อแค่2ชิ้นละกันนะครับ2ชิ้นน่าจะ เอ้ยดีไหม เอ้ย3ชิ้นดิ3ชิ้นคุ้มกว่านะครับแต่กระเป๋าตัวนี้เหมือนจะมีแล้วนะครับ โอเคนี่เห็นไหม ซื้อ3ชิ้นนะครับจะคุ้มกว่านะครับไม่รู้ว่ามีหรือยังนะไม่มั่นใจ <laughs> โอเคกดซื้อไปเลยครับผมนะ นี่นะครับคุ้มค่ามากครับผมนะเพราะว่าเราได้บัตรเป็นชื่อในราคาถูกๆเนาะได้ลูกซองไฟด้วยนะครับนี่ซื้อสำเร็จนะครับเปลี่ยนฟรีนะครับ เปลี่ยนแผงฟรี3ครั้งนี้ครั้งที่2เนาะ ครั้งที่2มีอะไรบ้างนะครับชุดนี้ยังตามมาหลอกหลอนอีกเหรอ <laughs> 700กว่าเพชรนะครับยังตามมาอีกนะครับ ผมจะเลือกเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับจะเก็บสะสมไว้นะครับ200กว่าเพชรเองนะครับโอเคผมเป็นคนที่เปลี่ยนชื่อบ่อยนะครับเปลี่ยนชื่อที่แบบไม่ซ้ำหน้าเลยครับผมนะโอเคไหม กระเป๋าตัวนี้เหมือนจะมีหรือเปล่าวะปีกอะนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเหมือนจะยังไม่มีมั้งเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อหรือเปล่านี่แหละ แล้วก็ทรงผมตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน200กว่าเพชรเองนะครับถูกๆนะครับถ้าเราซื้ออันเดียวก็แบบแพงนะครับอันนี้เราได้ในราคาแค่90เองบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะซื้อไปเลยนะครับไม่ได้แพงอะไรอย่างที่คิดนะครับโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับผมเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบครับผม รอบนี้นะครับก็คือเฮ้ยนี่ไงชุดใหม่นะครับชุดนี้สวยดีเนี่ยชุดสำหรับผู้หญิงนะครับ700กว่าเพชรนะครับ สวยเลยนะครับสวยงามสวยงามชุดพวกนี้นี่เดี๋ยวผมจะบอกว่าสามารถดูได้ตรงไหนนะครับเรายังไม่ต้องซื้อก็ได้เราสามารถไปดูก่อนได้นะครับ พวกท่าทางพวกอะไรก็มีนะแต่ว่าผมคิดว่าผมจะเอาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ สมมุติลดราคานะครับ3ชิ้นเท่าไหร่500กว่าเพชรนะครับ500กว่าเพชรเองนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะ มีถูกกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูนะครับว่ามันจะได้ในราคาถูกกว่านี้หรือเปล่า เฮ้ย400เพชรก็ได้นะครับ ถูกกว่านั้นนะครับ400เพชรนะครับเห็นไหมได้ราคา400เพชรเองนะครับ500เพชรนั่นแหละตีไปเลย500เพชรนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคผมจะเลือกซื้อ3ชิ้นนี้นะครับราคาแค่539เพชรเท่านั้นนะครับราคาถือว่า คุ้มค่านะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ เราจะเอาดีหรือเปล่าวะ <laughs> เราจะเอาดีไหมเอาดีเพราะว่าแค่ตัวเนี้ย10ใบมัน600ใช่ไหมเนี่ย600เนี่ยมันยังไม่ถึง600เลยนะครับคุ้มนะครับได้กล่องสุ่ม skin ปืนฟาร์มาสอีกนะครับฟาร์มาสตัวนี้ผมยังไม่ได้ถาวรสักทีนะโอเคอันนี้ได้ในราคา299เพชรเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ โอเคผมก็จะซื้อไปเลยนะครับโอ้ยเป็นตลาดนัดที่แบบว่าถูกโคตรๆนะครับอันนี้เราจะใช้10เพชรในการรีใหม่นะครับสูงสุดได้แค่5ครั้งนะครับในการรีก็คือ50เพชรนะครับรีไปเรื่อยเลยครับผม เปลี่ยนแผงนะครับทีละ10เพชรนะครับเราเสียเพชรเหมือนกันนะตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เท่าไหร่อันนี้ราคา300ใช่ไหม ก็ไม่แพงนะ ชุดตัวนี้คู่กัน700กว่าเพชรใช่ไหม มีอะไรอีกไหมกระเป๋า400โอ้โหอย่างคุ้มนะครับ คุ้มมากนะครับ <laughs> เนี่ยถ้าใครซื้อ2ชิ้นอย่างเงี้ย ขาดทุนเลยนะครับซื้อกระเป๋าได้อีกเนี่ยเห็นไหมลดลงมาอีกนะครับโอ้เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับแต่ถ้าเราซื้อ2ชิ้นนี้ ก็ได้ในราคาที่ถูกลงเยอะเหมือนกันนะครับกระเป๋า หมูนะครับ กระเป๋าหมูก็ถือว่าคุ้มแต่ว่าผมจะไม่เอาหน้านี้นะครับผมจะ reset นะครับโอเค reset มานะครับหน้านี้โอ้โหหน้านี้น่าซื้อมากครับผมเพราะว่ามันมีตั๋วนะครับตั๋วนี้ได้ราคา300ใช่ไหมซื้อ2คู่กัน367เพชรโอ้โหเหมือนได้บัตรเปลี่ยนชื่อฟรียังไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เหมือนได้มาแบบในราคาครึ่งเดียวนะครับโอ้เป็นอะไรที่คุ้มมาก367เพชรนะครับเดี๋ยวลองอีกอัน400ใช่ไหมอันไหนจะ ถูกกว่า367เพชรนะครับผมจะซื้อนี่ไง นี่ไง367เพชรนะครับซื้ออีกชิ้นนึง289แต่ว่าท่าเต้นนี้ผมมีแล้วนะท่าทางนี้ผมมีแล้วแต่เราควรซื้อเพราะว่าราคามันถูกลงนะครับจริงปะ โอเคลูกซองไฟก็ได้นี่หว่า300กว่าเพชรตอนนี้มัน300เท่าไหร่นะ367ใช่ไหมถ้าเอาลูกซองไฟก็คือ330ก็ยังคุ้ม นะครับยังคุ้มอยู่ นะครับดูก่อนนะ โอเคนะครับถือว่ายังคุ้มนะครับเราสามารถซื้อ3ชิ้นนี้ได้เลยเนาะกดซื้อเลยนะครับ นี่330เพชรนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มนะครับสำหรับผมนะไปกันอีกครับผมนะ โอเคสำหรับตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่โดนใจนะครับเราจะข้ามไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่โดนใจผมนะไปอีกครับผมเพชรจะหมดแล้วนะจังหวะนี้10ใบนี่นะครับตัวเนี้ยสำคัญนะครับ บัตรเป็นชื่อว้าวโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับ330เพชรครับผมยังคุ้มนะครับไป330เพชรของเรา บัตรเปลี่ยนชื่อนี่เราใช้แบบ <laughs> รัวๆนะ อีกหนึ่งครั้งครับผมนะเราจะ reset ไปนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับจะไม่สามารถ reset ใหม่ได้เนาะแต่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะสามารถ reset ได้อีกหรือเปล่านะครับหรือว่ามันได้แค่นี้ก็ไม่แน่ใจนะหน้านี้ไม่มีอะไรที่น่าซื้อเลยครับผมก็จะจบประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะครับจะได้ประมาณนี้เนาะสำหรับชุดเนี่ยเราดูตรงนี้ได้นะครับใหม่นะครับเห็นไหมเนี่ยก่อนซื้อนะครับเราดูดิว่ามันสวยไหมนะครับนี่ถ้าเราชอบเราก็ซื้อไปนะครับตรงนี้เนาะนี่นะครับถ้าเราชอบเราก็ซื้อไปนะครับเราสามารถมาดูที่ตรงนี้ได้ก่อนเนาะก่อนที่เราจะซื้อนะครับแต่ชุดผู้หญิงนี่สวยจริงนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่นี่แหละนะครับคือปัญหาเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมทายคำถามเนาะตอบคำถามนะครับตอบคำถามชมคลิปตอบคำถามนะครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าตอบถูกเกิน6ข้อนะครับก็คือ7ข้อนะครับประมาณนั้นเกิน6ข้อเหรอ6ข้อไม่ได้ใช่ไหมต้องเกินใช่ไหมก็คือ7ข้อใช่ปะ จะได้รับเป็นเขาเรียกไง ถ้าใครตัวละครตันแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีผลเนาะอันนี้มันเป็นชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ200ชิ้นนะครับ1,500 คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดรับเป็นเศษผลึกกิตันเนาะคูณ2โอ้โหคือ 1,500 คนแรกสงสัยจะไม่ทันนะครับโอเคกดเข้าไปเลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะมีคนที่ทายไม่ถูกนะครับกดเข้าไปนะครับเราลองมาทายดูก่อนเผื่อจะมีคนที่ทายไม่ถูกหรือเกมบั๊กนะครับทายแล้วได้นะครับเราก็ลองดูก่อนนะครับ เขาให้เรานะครับมาชมคลิปตรงนี้ก่อนนะคลิปวิดีโอนะครับสามารถกดเล่นและดูเนาะ
อดีตของฉันเต็มไปด้วยปริศ
โอเคนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับข้างล่างนะครับมันจะอยู่ในคอมเมนต์หรือเปล่าวะ ตรงนี้หรือเปล่า ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมมาร่วมตอบคำถามกิจกรรม Free Fire คลิกตรงนี้นะครับโอเค ใช่หรือเปล่าวะ ครั้งที่แล้วผมไปคลิกในคอมเมนต์นะครับ สงสัยจะต้องในคอมเมนต์เปล่าวะหรือว่าตรงเมื่อกี้แหละเพราะว่าในคอมผมยังไม่เคยทำนะครับ ดูก่อนนะโอเคน่าจะตรง น่าจะตรงนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ โอเคก็คือเขาจะมีคำถามให้นะครับคำถามก็คือประมาณว่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านดูในกติกานะครับเราลองอ่านดูได้นะครับนี่มีวิดีโอให้ดูนะครับ กดถัดไปนะครับปั๊บถ้าดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับผมก็ดูไปแล้วนะครับรอบนึงนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ในรูปถ่ายใครคือคนที่อุ้มเคลลี่นะครับใครที่อุ้มเคลลี่เหรอตรงนี้ใช่ไหม ปั๊บปั๊บตรงไหนเอ่ยนะครับ ฮะเดี๋ยวนะในรูปถ่ายใครคือคนที่อุ้มเคลลี่เหรอ ฮายาโตะปะ ใช่ป่าวะลองดูดิ ไม่รู้เหมือนกันครับผมนะโอเคกดไป ปั๊บ มันถูกป่าวะสรุปเมื่อกี้เราถูกไหมเนี่ย1คะแนนคือเราถูกใช่ไหมไม่รู้กันใครคือพ่อเลี้ยงของเคลลี่โอ้โหเห็นชัดๆอย่างนี้น่าจะใช่แล้วนะคนนี้คงจะไม่ใช่เป็นผู้ชายนะครับ <laughs> คงจะไม่ใช่นะแอนดูนะกดถัดไปถูกปะ ถูกป่าวะนี่เราถูกป่าวะแล้วกดมานี่เรารู้ตรงไหนวะเนี่ยว่าเราถูกไม่ถูกเนี่ยถูกไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนลองไปถ่ายดูเนาะคือต้องไปชมวิดีโออ่ะอีกรอบนึงนะครับแต่ผมก็จำไม่ค่อยได้นะขออภัยด้วยตัวละครทั้งสองที่อยู่กับเคลลี่ตอนวิ่งคือใครนะครับที่ผมดูคือจะมีแม็กซิมนะครับกับมิชาเนาะที่วิ่งอยู่นะครับโอเคไม่มั่นใจเหมือนกันก็ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเคลลี่ถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบินเคลลี่คว้าปืนอะไรได้เป็นกระบอกแรกนะครับ MP5 ครับผมนะ คว้า MP5 ได้นะครับโอเค ใครเป็นคนช่วยเคลลี่จากแก๊งก๊อตจีนะครับคือฮายาโตะครับผมนะเอามีด ขว้างแฟดมานะครับฮายาโตะนะครับปึ๊บ ใช่แล้วไปเลยนะครับอันนี้มั่นใจอยู่นะฮายาโตะกำจัดก๊อตจิไปกี่ตัว กำจัดก๊อตจิไปกี่ตัววะ <laughs> โอเคทุกคนลองไปดูซ้ำนะ <laughs> กดถัดไปนะครับประมาณนี้โอเค รอยแผลที่แก้มเคลลี่เกิดจากอะไร รอยแผลที่แก้มเคลลี่เกิดจากอะไรเหรอเกิดจากกระสุนครับผมเพราะว่าฮายาโตะเอาดาบฟันกระสุนใช่ไหม โดนสะเก็ด โดนเศษกระสุนบาดนะครับโอเคมาเพราะว่าฮายาโตะฟันกระสุนนะครับ ใครขับ monster มันคืออะไรวะ คือรถคันนี้ใช่ไหม นะครับมาช่วยเคลลี่และฮายาโตะ ใครวะนี่นะครับก็คือมิชานั่นเองครับผมนะ <laughs> ต้องไปดู choice อีกรอบนึงนะครับโอเคก็คือมิชานั่นเองครับผมนะไปดูวิดีโอซ้ำอีกรอบนึงนะครับโอเค ตรงนี้ครับผม ช้าจริงนะครับเน็ตช้าตอนนี้คือยังไม่ได้ย้ายเน็ตบ้านนะครับขออภัยด้วย <laughs> คำถามว่าอะไรนะฮันเจอร์ใช้ปืนอะไรทำลาย ice wall ของแม็กซิมใช่ไหมก็คือ M79 นะครับเมื่อกี้ไปดูวิดีโอซ้ำมา <laughs> โอเคกดถัดไปเลยนะครับโอเค เมื่อพลังของเคลลี่ตื่นขึ้นได้ยิงปืนใส่ฮันเจอร์ไปทั้งหมดกี่นัด นับจากปลุกพลังโดยสมบูรณ์นะครับ ข้อนี้ก็ผมจะตอบเป็น6นัดแล้วกันนะครับถ้าผมดูวิดีโอไม่พลาดอะไรนะน่าจะถูกต้องนะครับน่าจะเป็น6นัดนะครับโอเคกดถัดไปเลยนะครับ ก็ เขาบอกว่าอะไรนะกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับชื่อในเกมนะครับโอ้ยไม่อยากจะพิมพ์ชื่อในเกมสักเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ <laughs> ชื่อในเกมผมเปลี่ยนบ่อยนะครับ โอเค รับนะครับใช่ป่าวะจำไม่ได้ <laughs> UID นะครับขอให้ UID ถูกต้องก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับส่วนมากเขาจะตรวจสอบที่ UID มากกว่าเนาะนะครับก็คือผมตอบถูกกี่ข้อวะน่าจะมีผิดหรือเปล่าวะหน้าอ๋อไม่น่าจะผิดนะกดไปอีกนะครับ ขอให้ได้รางวัลกันเยอะนะขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะครับโอเคกดส่ง รับเรียบร้อยนะครับดูคะแนน ของตัวเองคะแนนรวม10เต็ม10เย็ดเคร ใช่ป่าวะถูกป่าวะ อ๋อถูกเหรอ สรุปคือเราถูกหมดทุกข้อใช่ไหม ถูกทุกข้อใช่ไหม น่าจะถูกทุกข้อนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย